สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ในช่วงรอบเช้าๆนะครับ ก็เป็นหน้าพระต้องใช้ว่าเพิ่งได้มานะครับหนึ่งถาดเลยนะครับในชุดเช้านี้นะนะครับ เป็นหน้าพระที่ใช้ว่าหน้าพระบ้านๆเด็ดๆเลยพี่นะครับเดี๋ยวผมราคารัวๆให้นะครับในชุดเช้านี้นะพี่นะฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ผมขึ้นมาจากเริ่มต้นเลยพี่นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเดี๋ยวทางเราจัดให้นะครับ วันนี้มีอะไรพี่ๆรับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มไปเลยแล้วกันพี่นะครับ รายการแรกนะครับรายการแรกเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ผมสอบถามจากเจ้าของมานะครับเขาว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะพระดูง่ายนะครับพระแท้นะพี่นะครับเนื้อผงน้ำมันแบบแห้งเก่าถึงยุคเลย แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนออกปีไหนนะครับด้านหลังครับพี่นะหลังยันแบบนี้เลย เอางี้แล้วกันพี่นะผงน้ำมันแบบดูง่ายๆนะเอาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆสามารถแบ่งปันพระกันได้นะครับสำหรับพระแท้ๆแรดูง่ายๆแบบนี้นะผมเอาสามร้อย นะครับรายการแรกองค์นี้ก็ดูง่ายพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระสายพิจิตรนะนะครับพี่ๆลองดูนะนะผ่านเขาเรียกอะไรผ่านคาบผ่านการใช้ผ่านการเวลาอย่างเนิ่นนานนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับ แต่ได้ความคลาสสิก แนวพี่จ๋าได้ความคลาสสิก สามร้อยบาทนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะอุขึ้นอุลงนะครับ แล้วก็สมเด็จ นี่พี่ลองดูนะ พระผงบ้านนี้เก็บนะพี่ดูเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงปู่นาคหลวงปู่หินหรือพระครูสุพจน์นะครับเพราะว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณเลย เห็นเห็นเลยพี่เนี่ยดูเนื้อตรงนี้ช่วงที่เขาอ่าเขาเรียกอะไรที่เนื้อเนื้อเปิดเปิดอ่ะนะครับ เนื้อจะเป็นเม็ดทรายละเอียดนะครับพี่เนื้อจะเป็นเม็ดทรายละเอียด สวยเดิม นะครับเนี่ยดูคราบเนี่ย สวยเดิมธรรมชาติ เอา เอาไปสามร้อยนะครับ เม็ดทรายละเอียดนะแล้วก็อย่างอย่างองค์นี้พี่นะอ่าอย่างเงี้ยนะอันนี้สวยนะอยู่ในซองนะ อุแม่ข้างอุจะเป็นเนื้อดินหลวงพ่อเงินนะ แต่พิมพ์เนี้ยมีรอยเหมือนด้านบนจะเป็นรอยอะไรสักอย่างอะไรพี่เห็นไหม แต่ด้านบนนะมันจะเป็นรอยอะไรสักอย่างแหละนะครับ แต่ผม ผมเชื่อว่านะนะผมเชื่อว่าแบบเนี้ยนะไม่ค่อยได้พบเจอพี่เป็นเป็นหลวงพ่อเงินที่พี่ข้างอู่นะเป็นสมเด็จเนื้อดินหลวงพ่อเงินนะพ่อเงินบางคลานที่พี่ข้างอู่ เอาสามร้อยบาทนะครับ ในกรณีนี้น่าศึกษา เนี่ยไม่ไม่ค่อยเจอแล้วสวยมากพี่พิมพ์สวยความคมความแห้งของเนื้อเอาสามร้อยบาทนะครับ อ่าสามร้อยบาทแล้วก็ลิง นะครับพี่พี่จ๋าอันนี้จริงๆอ่ะเป็นลิงของหลวงพ่อกวยพี่ นะครับเป็นของหลวงพ่อกวยเลยนะพิมพ์เข้าไปดูได้พี่อันนี้อยู่ในกรอบเดิม นะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมและกรอบเดิมมันก็เลยพี่แล้วไอเราก็ไม่ได้แกะเนาะอ่าแบบได้มาเดิมๆก็ให้เดิมๆแหละนะครับง่ายดีเอาไปสามร้อยนี่พ่อกวยครับพี่นะครับได้มา คือเขาอยู่ในชุดเดียวกับสมเด็จผงน้ำมันนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะเนี่ยอยู่ในคู่กันเนี่ยผมก็แบ่งให้นะครับแบ่งให้แล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับ ไอ้ทรงอย่างเงี้ยใช่หลวงปู่โต๊ะไหมพี่ลองดูนะนะอันนี้อันนี้อันนี้เราเราแบ่งกันศึกษาและสะสมนะเดี๋ยวพี่ลองรับชมดูเนี่ยเป็นเนื้อแบบเนี้ยพี่ เห็นไหมเป็นเนื้อแบบเนี้ยและหลังยันแบบเนี้ย เอา เอาไปสามร้อย เผื่อท่านใดรู้ไงนะครับอ่าเผื่อแบบเฮ้ยเป็นหลวงพ่อนะหลวงพ่อนี้นะครับอาจจะไม่ใช่หลวงพ่อโตได้นี่ผมสอบถามจากเจ้าของนะในครับพี่จ๋าไอ้ที่ผมถามเนี่ยคือถามจากเจ้าของนะครับใช่หรือไม่ใช่นี่เราร่วมพิจารณาพร้อมๆกันนะครับองค์นี้จริงๆเป็นเป็นพระปิตานะครับเป็นเนื้อโลหะนะหล่อโบราณนะครับเป็นพระปิตาครับพี่นะเป็นเนื้อโลหะหล่อโบราณนะครับซึ่งการหล่อโบราณแบบนี้พี่คาบขี้เบ้าคาบเบ้าในพี่นะนะเออคาบเขม่านะครับเนี่ยดูดิ คือมันเป็นคราบเดิมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นรอยช่อพี่รอยช่อเขาเห็นไหมต่อช่อเทนี่รอยล้น เนี่ยแบบเนี้ยพี่พระแบบเนี้ยคือเราชี้ชัดได้เลยพี่ยังไงก็ชลบุรีอยู่แล้วเอาสามร้อย นะครับพระเขาดูง่ายดีพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็องค์นี้ อันนี้จริงๆอ่ะเป็นบางขุนพรหมนะนะผมดูว่าเป็นบางขุนพรหมนะเพราะว่าหนึ่งคือคราบร่องรอยการลงกุนะครับเป็นพิมพ์สังคติ นะครับอ่าสังคติมีหูครับพี่ เนื้อแบบดูดินะเป็นพิมพ์สังคติเขามีหูเห็นไหม เอาสามร้อยบาทนะครับสังคติมีหูนะ บอกแล้วพระได้เดิมตอนเช้าให้เลยนะครับได้เดิมให้เดิมเอาไปสามร้อย นะครับสังคตินะสังคติเอาไปสามร้อยองค์นี้ก็พ่อกลวยพี่แต่เป็นอาจจะใช้ต้องใช้ว่าอาจจะใช้ช้ำหน่อย นะครับพี่พี่จ๋าอาจจะใช้ช้ำหน่อยนะครับไม่ได้ช้ำหน่อยธรรมดานะพี่แต่พระเนื้อดูง่ายนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยพี่ แต่เก็บอย่างว่าเนาะนะครับอยู่ที่การแขวนการใช้การเก็บนะครับรักษาครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณแบบชัดเจนมากนะครับเป็นพระศิวลี เผื่อท่านใดอยากได้ศิวลีหลวงพ่อกลวยแบบ แบบคลาสสิกนะฮะแบบไม่ได้สวยแบบสวยจนน่ากลัวนะเอาแบบคลาสสิกแบบน่าใช้ ต้ององค์นี้ครับพี่นะครับตอบโจทย์แน่นอน นะครับพี่พี่จ๋าต้ององค์นี้เลยตอบโจทย์แน่นอนเอาสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกลวยนะ พ่อกลวยเอาสามร้อยชีราชใบเสมาอ่าตะกั่วสีแดง เขาเรียกว่าแดงอมชมพูนะครับแดงอ่อนนะครับแดงอ่อนแดงสวยแดงอมชมพูนะครับชินราชใบเสมาครับพี่นะครับหนึ่งในห้าเป็นจ่าภาคีนะครับพระเนื้อชิน ผมว่าเขาเขาแห้งเลยนะแห้งแล้วแบบ คือเนื้อตะกั่วเขามีความเก่าอ่ะ สามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับกรอบเดิมนะนะครับหลวงพ่อปานเนื้อสวยมากเนื้อละเอียดดีจังเลยพี่นะครับพ่อปานไก่หางสามเส้นนะสามเส้นสี่เส้นนะนะครับสวยพระเดิมมากนะครับองค์นี้นะ เดี๋ยวแกะดูหูแน่นมากนะครับเออเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่าแน่นมาก บางอย่างต้องแกะนะครับนะเออบางอย่างต้องแกะครับพี่ผมแกะดู อันนี้เห็นเห็นเลยพี่นะครับคากรอบเลยพี่อุดยังอยู่นะนะครับพี่พี่จ๋าอุดยังอยู่นะนี่คากรอบเลยนะครับแกะกันตอนรอบเช้านี่แหละนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อละเอียดที่พี่ดินกรองนะป่าอย่าลืมนะดินกรองเนื้อละเอียด เอา เอาสามร้อยนะครับนี่ไม่มีราคาแตกต่างเลยเนี่ยเอาสามร้อยบาทนะครับพ่อปานนะนะครับพ่อปานเอาสามร้อย พ่อปานสามร้อยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับรอยแกะออกจากกรอบนะเนื้อผงนะครับเป็นของหลวงพ่อหลิวนะครับพี่จ๋าด้านหลังเป็น รูปเต่า นะครับหลวงพ่อหลิวครับพี่นะครับด้านหลังเป็นรูปเต่านะ ผมว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวนะพี่นะเนื้อผงพุทธคุณจะใช้ได้เหมือนกันนะครับนะได้ได้ได้เขาเรียกได้พุทธคุณดีด้วยนะครับเอาเป็นเนื้อผงพุทธคุณด้วย เนี่ยด้านหลังครับพี่เป็นรูปเต่านะ คือสภาพก็อาจจะมีการใช้การแขวนมาบ้างนะครับนะเป็นบางส่วน นะครับอ่าสภาพก็อาจจะมีการใช้การแขวนมาบ้างพอสมควรเนี่ยพี่เอา เอาสามร้อยหลวงพ่อหลิว นะครับพ่อหลิวนะ พ่อหลิวแล้วก็องค์นี้เป็นจริงๆอันนี้เป็น เขาเรียกนะพระกันผีของอะไรนะของหลวงพ่อกวยไหมหรืออาจจะไม่ใช่นะครับหรือพิมพ์คล้ายๆ อ่านะครับอันนี้เนี่ย เนี่ย เป็นเนื้อดินนะ นะครับเป็นเนื้อดินนะใช่ไหมเป็นเป็นพระกันผีหลวงพ่อกวยไหมนะครับใช่ไหมพี่นะหรือผมอาจจะจำผิด เนี่ย เป็นพิมพ์คล้ายๆผงสุพรรณอ่ะ อ่าที่ไหนก็ได้นะพี่นะเอาสามร้อยแล้วกันนะครับในเช้าเช้า นะเออเช้าเช้าอาจจะดูได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะพี่นะนะครับใช่หรือเปล่านะครับลองดูนะองค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่นาคพี่ นะสมเด็จหลวงปู่นาคเนี่ยดูเนื้อเดี๋ยว ผมว่าในชุดรอบเช้านะพี่นะพระอาจจะลึกๆหน่อยนะชุดเช้าเนี่ยนะครับพี่ดูผมได้มาดินะครับมันก็อาจจะมีแบบลึกบ้างนะพี่นะรู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะครับเนี่ยดูความเก่าแล้วกันแล้วความเก่าที่สภาพแบบหิ่งๆอ่ะ เนี่ยความเก่าที่ใช้ว่าสภาพแบบหิ่งๆอ่ะพี่ เอา เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดิน นะครับเนื้อดินซึ่งต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเนื้อดินของนะครับของหลวงพ่อเงินเนาะนะน่าจะเป็นของหลวงพ่อเงินพี่นะเป็นเนื้อดินนะ อยู่ในเอ่อเลี่ยมเก่า นะครับพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมเก่านะเอาสามร้อย นะครับหลวงพ่อเงินนะเลี่ยมเก่าแล้วก็องค์นี้เป็นพระเนื้อชินครับพี่นะครับเป็น เขาเรียกอะไรกุ ไอเนี่ยพี่นะครับวัดอะไรนะขุนตาลนะครับใช่ไหม เนี่ยนะครับนะเป็นยอดขุนพลพี่ถ้ำขุนตาลนะครับ ถ้ำขุนตาลพิมพ์เล็กนะหลังลายผ้านะครับถ้ำขุนตาลพี่นะครับ เอาสามร้อย นะครับยอดขุนพลพี่ถ้ำขุนตาลนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเนียม นะไม่ใช่ไม่สวยพี่ไขเดิมเลยพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะ เนี่ยพี่พี่จ๋าสวยๆเดิมๆเลยนะนะพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรี สามร้อยบาทนะครับพ่อเนียม พ่อเนียมเราก็พระกิ่งนะครับโอ้โหพี่พระผมหลากหลายเห็นไหมนะครับผมบอกแล้วว่าพระผมหลากหลายแน่นอนนะครับอันนี้เป็นพระกิ่งครับพี่นะครับพี่ลองดูในคราบเหือคราบใครรอยแขวนรอยใช้นะครับพระกิ่งองค์นี้นะครับก้นอุดผงพุทธคุณ นี่ อ่าก้นอุดผงพุทธคุณครับพี่ ไม่ใช่ไม่มีผงไม่มีอะไรเลยนี่ผงเดิมยังอยู่นะครับยังไงพระแท้แน่นอนนะครับก้นอุดผงพุทธคุณนะพี่สามร้อยบาทนะครับพระกิ่งนะ พระกิ่งเอาสามร้อยพระคงองค์นี้เก่าจริงนะพี่นะครับโอ้โหเก่าจริงเก่าเดิมเก่าธรรมชาตินะครับสำหรับพระคงลำพูนนะครับกรุเก่า นะครับพี่จ๋าสำหรับพระคงลำพูนกุเก่า ทั้งเก่าทั้งแห้งทั้งธรรมชาติ เอา เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับเก่าแห้งและธรรมชาตินะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับ พระคงนะพี่นะนะครับอ่าพระคงแล้วก็พระปิตา ความหลากหลายนี่ต้องยกให้เช้านี้เลยโอ้โหพระเยอะแยะหลากหลายเหลือเกินเลยพี่เช้านี้นะองค์นี้เป็นพระปิตาครับพี่นะครับพี่ดูยันแล้วกันนะครับองค์นี้เป็นพระปิตานะครับเป็นโค้ดเลขสามแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเลขสามคมคลิปไปนะนะครับองค์นี้จะเป็นของ นะครับอ่าอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อหลวงปู่ทิมหรือเปล่า คมจริง นิ้วเป็นนิ้วร่องเป็นร่องแนวพี่พี่จ๋านิ้วเป็นนิ้วร่องเป็นร่อง สามร้อยบาทนะครับอ่านิ้วเป็นนิ้วร่องเป็นร่องเอาไปสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทเอ่อองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมครับพี่นะครับพี่พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมก็อาจจะมีร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้มาบ้าง และรอยแขวนและรอยใช้มาบ้างนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ช่อเดิม เห็นไหมพ่อเงินพิมพ์นิยมนะเอาสามร้อยบาทนะครับพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับเอาไปสามร้อย อ่าสามร้อยแล้วก็วัดเกต สำหรับวัดเกตองค์นี้นะครับเป็นวัดเกตหกชั้นอกตลอดนะครับเนื้อปึ๊กเลยพี่เห็นไหมดูเนื้อดิ เนื้อแขวนเนื้อใช้ออกจะช่ำๆเลยนะ นะครับถ้าแขวนพระใช้เนื้อแขวนเนื้อใช้ก็อาจจะช่ำๆหน่อยนะครับแต่ฉ่ำเดิมฉ่ำธรรมชาตินะ ดูมวลสารด้านหลังดินะครับนะโอ้โหไม่อายใครเลยพี่แม้เป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมนะครับมวลสารด้านหลังไม่อายใครเลยนะเป็นเม็ดเลยพี่ เอา สามร้อยบาทนะครับ หกชั้นอกตลอดนะนะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พระลีลานะครับองค์นี้ผมดูเป็นหลวงพ่อกวยนะ มีรอยจานหลังด้วยนะครับ มะอะอุปะนะครับน่าจะใช่นะมะอะอุนะครับจานหลังด้วยนะนะครับเป็นหลวงพ่อกวยพี่ นะครับพี่จ๋าพระลีลาหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้จานหลังนะ โอ้เนื้อแบบสวยมากนะครับน่าจะเคลือบแล็กนะผมว่าน่าจะเคลือบแล็กบางๆอ่ะ เห็นไหมจานชัดเจนจานธรรมชาติ เอาไปสามร้อยนะครับจานยันด้วยนะ นะครับไปสามร้อยแล้วก็เหรียญพ่อเดิมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมครับพี่ปีแปดสามนะ นะครับสองสี่แปดสามครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับอันนี้จะดอกจันเขาจะโค้งยาวๆหน่อยนะครับพี่พี่จ๋าดอกจันเขาจะโค้งยาวๆหน่อย เอา เอาสามร้อยนะครับสองสี่แปดสามนะครับดอกจันจะโค้งยาวๆนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นโลงทอพี่นะครับโหเนื้อแบบฉ่ำมากนะครับโลงทอนะเนื้อฉ่ำมาก นะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อฉ่ำเนื้อธรรมชาติ เอา สามร้อยบาทนะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อฉ่ำเนื้อธรรมชาติสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นของจริงๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อโตนะพี่นะนะครับพ่อโตวชนะครับพี่พี่จ๋าหลวงพ่อโตวชนะครับวชนี่ไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะ ดูดิดูเนื้อดูกระแสเนื้อดิ เห็นไหมพี่ๆลองดูเนื้อดูกระแสเนื้อดูความเก่าเลยพ่อโตวชวัดบ้านเชียนเนาะ โอ้โหเนื้อเนื้อโลหะนี่ก็เนื้อโลหะก็สุดแล้วนะครับนะเลี่ยมเดิมนะครับแค่เนื้อโลหะนี่ก็สุดแล้วพี่เราได้เลี่ยมเดิม สามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นชินราชแต่ผมยังไม่ได้ดูนะออกวัดไหนพี่แล้วดูเนื้อเดี๋ยว ชินราชนะไม่รู้ว่าออกวัดไหนอะพี่เอาชินราชเอาสามร้อย ชินราชพี่นะเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็หลวงพ่อพรม นะครับพี่พี่หยามหลวงพ่อพรม นะครับหลังเข็มกัด เนี่ยดูดิหลวงพ่อพรมนะพี่นะ หลังเข็มกัด พ่อพรมหลังเข็มกัดเอา เอาสามร้อยนะพ่อพรมนะหลังเข็มกัดนะเอาไปสามร้อยบาทแล้วก็สมเด็จพี่เคยเจอไหมอย่างนี้เขามีไหมหลวงปู่นาคพิมพ์หลวงปู่นาคไหมฐานเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนรูปอะไรสักอย่างเหรอพี่นะพี่ลองดูนะเนี่ยแล้วเนื้อนี่แบบโอ้โหพี่ดูโซนเนื้อเนี่ย ผมไม่เจอบ้านนี้เก็บพระแปลกๆนะครับไม่ได้เก็บแบบทั่วไปธรรมดานะที่ผมได้มาที่ลองดูดิ ไม่ใช่แบบเก็บทั่วไปแบบเออเคยเจอนะสมเด็จพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์นั้นวัดเกตอะไรนะอันนี้แบบแปลกเลยนะครับมาแปลกเลยเช้านี้ นะครับผมแล้วยังงงอยู่เลยนะนะครับเอาเอ่อสมเด็จองค์นี้พี่นะนะครับบอกว่าสมเด็จที่ฐานมี มีมีรูปเหมือนรูปอะไรสักอย่างอะไรดูดิ เอางี้แล้วกันเอาไปสามร้อยสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะจะใส่ซองแล้วเขียนราคาให้สามร้อยสิบบาทเพราะว่าด้วยความแปลกเนาะพี่จะได้บอกผมได้ว่าอ๋อองค์ละสามร้อยสิบบาทเนี่ยรู้เลยเป็นองค์นี้นะครับไม่มีองค์อื่นเลยล่ะ สามร้อยสิบบาทนะครับเพราะว่าจะได้ทำสัญลักษณ์ไว้นะเพราะว่าจะได้ทำสัญลักษณ์ไว้โอ้โหเดี๋ยวงงนะครับไม่ใช่หรอกพี่เดี๋ยวงง นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นอยู่ในเอ๊ะมันเป็นพิมพ์คล้ายๆจริงๆพิมพ์คล้ายๆแบบสมเด็จเผ่าไหมคล้ายๆเนาะ เนี่ยก็คลับคล้ายคลับคานะดูเนื้อเดี๋ยวปึ๊กเลยนะดูเลยดูเขาเก็บเดี๋ยว เห็นไหมดูเนื้อดิพี่ดูเขาเก็บเดี๋ยว นะครับพิมพ์คล้ายๆสมเด็จเผ่าเลยนะนะครับโอ้ อันนี้เอา เอาไปสามร้อยบาทในแกพี่พี่จ๋า เห็นไหมสามร้อยบาทนะครับคล้ายๆแบบเอางี้ว่าแบบ บอกแบบว่าอะไรเดียวพี่ใช่สมเด็จเผ่าไหมหลังเรียบอะ เก่านะพี่นะนะครับเก่าเนี่ยดูเนื้อเนี่ย คุณพี่ดูโซนเนื้อดิมันไม่ใช่โซนเนื้อแกล้งเก่าดูดิอ่ะ เอาสามร้อยบาทนะครับง่ายๆดี นะครับทรงคล้ายๆสมเด็จเผ่าพี่นะครับแล้วก็เอ่อองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับดูกระแสโลหะดิ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่โอโอสาแดงๆขึ้นเลยนะนะครับไม่ใช่เหลืองธรรมดาเหลืองออกสาแดงๆเป็นคราบๆไปนะ นะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะเอาพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสอง รุ่นสองเอา เอาห้าร้อยนะพ่อทานะพ่อทาห้าร้อยบาทนะครับพ่อทาห้าร้อยแล้วก็สมเด็จองค์นี้ครับพี่นะมีสามเหลี่ยมบนน้อยๆนะครับผมไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรพี่ก่อนเนี่ยดูดิเห็นไหมบ้านนี้เก็บพระแต่ละองค์ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสามเหลี่ยมบนน้อยๆนะครับว่านะครับผมก็แปลกตาแปลกใจมันพี่แหละนะครับเนี่ยได้มาชุดรอบเช้าแล้วเนื้อแบบ โอ้โหพี่สุดๆเลยนะเนื้อเขาอะนะครับสามเหลี่ยมบนน้อยๆเอาไปสามร้อยบาทนะครับเป็นไงถ้าซื้อพระก็เรานี่แบบการอธิบายนี่แบบเนาะสามเหลี่ยมบนน้อยๆนะครับเอาไปสามร้อยได้แบบไหนผมขายแบบนั้นผมบอกแล้วองค์นี้นะพี่นะนับนี่หนองหลวงนะโหเนื้อแบบเนื้อโหดอะนับหนองหลวงนี่เนื้อโหดมากนะครับสำหรับหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับด้านหลังนี่ขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่นะครับพี่พี่จ๋าด้านหลังนี่ขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ห้าร้อยบาทนะครับหนองหลวงฐานเตี้ยนะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะห้วยเขน ห้วยเขนเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยจัดจ้านนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะห้วยเขน เนี่ยพี่ดูเนื้อเดี๋ยเนื้อรอยยับรอยย่นนะครับเนื้อรอยยับและรอยย่น เอาเอาห้าร้อยนะห้วยเขน นะครับห้วยเขนแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เป็นพระปิตาอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับออกน่าจะอ่าหลวงพ่อปานเนี่ยพี่วัดเครือวันนะออกเจดีย์แตกอะที่เป็นกุออกมาพี่นะครับนี่เนื้อตะกั่วลองเข้าไปอ่านประวัติดูดิพี่นะครับเขาจะแตกออกมาจากในเจดีย์อะนะครับนี่พี่นะครับเนี่ยไขเดิมเลย สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อปานนะแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้จัดว่าเป็นนะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับดูสาดูคาบดูธรรมชาติต่างๆนี่ดูคาบได้เลยนี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานคือเนี่ยกลับน้ำตาลเลยนะนะครับอ่าผิวพรรณนี่กลับน้ำตาลเลยพี่ นะครับพี่พี่จ๋านี่ดูรอยหยอดรอยเทนะครับพี่พี่จ๋านี่รอยหยอดรอยเทนะครับกลับน้ำตาลเลยนะ เอาเก้าร้อยบาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ